ส่องความหล่อว่าที่ลูกเขยนิดอรพรรณเฟ้นหนุ่มสรัย วัชรพลทายาทโพลีพลัส สาวสวยสุดแซ่บสายฝอ สรัย วัชรพล ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อ สราวุธ วัชรพล และคุณแม่ นิดอรพรรณ วัชรพล เซเลบริตี้สาวฮอตที่มีแฟนคลับจำนวนมาก เนื่องจากเธอมักทำ vlog ถ่ายทอดเรื่องราวไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันให้แฟนๆ ได้ชมกันผ่านทาง channel ของตัวเองชื่อ sreivphol ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตาม สองจุดห้า แสนคนที่ติดตามเรื่องราวต่างๆของเธอ และสำหรับหวานใจของสาวสรัย วัชรพลโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าไผ่พงศวรุต ซึ่งหวานใจของเขานั้นก็เป็นทายาทของเครือเกษมกิจเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งและ เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมสุดหรูทั่วประเทศ นอกจากรวยแล้วเนี่ยยังหล่ออีกด้วยล่ะค่ะ